ของนอกสวยๆมาแล้วครับ นี่เลยมากันทั้ง rack เลย สวยกริกนะครับ Soundcraft Spirit Live 4นะครับ ตัวนี้ มาทั้ง rack แบบจบๆนะครับ สไลด์ใหม่ทุกช่อง ถัดมาเป็น Soundcraft ยอดนิยมมีเอฟเฟกต์ร้องนะครับ Soundcraft Spirit FX16 นะครับ แล้วก็เหมือนกันเลย มี rack มาด้วยนะครับ FX16 โลโก้ฟ้านะครับ เสียงไม่ได้ต่างกันนะครับ ต่างแค่ว่าปีการผลิตนะครับ มี rack มาด้วย แล้วก็ Mackie ครับ ตัวนี้หายากมากๆ ได้ rack มาด้วย ตัวนี้ 1604 VLZ Pro นะครับ นี่เลย ได้มาทั้ง rack อีกแล้วนะครับ สวยๆ แล้วก็ SX 20 นะครับ มาทั้ง rack เหมือนกัน สไลด์ก็ยกใหม่ให้หมดหมดแล้วนะครับกริบกริบ มีที่ไหนเนี่ย Power Mix นะครับ โดนวัดสอยบ่อยมาก Power Mix นะครับ นี่เลย ตัวท็อปสุด 5016 CF นะครับ แล้วก็ Yamaha ตัวนี้เสียงกลางเสียงเบสเสียงแหลมดีมากดีที่สุด เท่าที่เล่นมาสาย PA นะครับ เปิดไฟ เอ้ยไม่ใช่เปิดไฟ เปิดเพลง เครื่องไฟ งานพูดงานบรรยายงานคาราโอเกะดีเยี่ยม แต่ตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์มา aux เยอะมาก ตัวนี้ 6 aux นะครับ ด้านบนจะเป็นคราบๆหน่อยนะครับ แบบนี้เพราะว่าตัวนี้ก็หลายปีแล้ว แต่สไลด์ทำให้ใหม่หมดกริบแล้วนะครับไปดูด้านหลังตัวนี้กัน คือจะมีแค่ตรงนี้แหละครับ นิดๆหน่อยๆสีมันจะด้านๆหน่อยนะครับ เครื่องแท้แปลงไฟให้หมดแล้ว ตัวเนี้ยผมบอกเลยคำเดียวว่าเสียงดี ที่สุดเท่าที่เล่นในของ Yamaha นะตระกูล GF เนี่ยมันหายากนะครับ มันเหมือนแบบดีไซน์มาเพื่องานภาคสนามเขาเลยอะ่ะ ผมบอกเลยใครฟังตัวนี้นะ ไม่เกิน2เพลงเอาเลย จบเนี่ย aux ก็มาให้ตั้ง6 aux เอฟเฟกต์ return มีมา2ชุดน่ะสุดจริงๆนะครับ ตัวนี้แล้วก็ไมค์ mono 12 ไมค์ ใครไปเล่นแยก8ลายอ่ะก็เล่นได้ด้วย เสียงดีจริงๆตัวนี้ยอมรับว่าเสียงดีจริงๆดีมากเดี๋ยวต้องเอาขึ้นไปฟังนะ ของมาแล้วต้องขึ้นไปฟัง แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยใคร สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้รับประกัน3เดือนเต็ม 0823292891 064 232 3291 นะครับ บอกได้เลยว่าที่อื่นอาจจะถูกกว่าผม ผมยอมรับ แต่ถ้าความสวยความสุดผมไม่ยอมแพ้ใคร อันนี้คือเรื่องจริง ผมไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้แน่นอน ความสวยความสุดของเครื่องเนี่ย ความสมบูรณ์ที่เราคัดมาการทำจบ ผมว่าผมต้องเป็นที่หนึ่ง เนี่ยเลยงานกิ๊บเลยเห็นไหม สมัยก่อนตัวหลักแสน บางคนบอกโอ้ยเขาไปเอาดิจิตอลกันหมดแล้ว ก็ไปเถอะไม่ได้ว่าอะไร แต่เนื้อเสียงแบบนี้คุณหาไม่ได้แน่ในดิจิตอลผมบอกได้คำเดียว สไตล์อนาล็อกนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ แต่คนรุ่นใหม่ๆ ก็อาจจะไปชอบดิจิตอลก่อนแล้วแต่ ผมยังชอบอนาล็อกนะครับ เคลียร์เนี่ยเห็นไหมสวยมาก ทุกเครื่องยังประกันให้ 3 เดือนและได้สวยขนาดนี้ ไม่ผิดหวัง ไอตระกูล FX เนี่ยเสียงดี แล้วก็เอฟเฟกดี เอฟเฟกหนานะครับ Mackie เนี่ย เหมาะกับคนที่ชอบสดสด คมคมกระชับกระชับ โอ้โห ถ้าสายไม้เนี่ยพูดเกี่ยวกับไม้ไม้มันดี คมกริบเลยนะครับ เอ้า ใครชอบก็ตามนี้แหละครับ ไปแล้วครับ